สวัสดีค่ะนักเรียน จำทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไหม ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเขาบอกว่าอะไรนะ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองใช่ไหม c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วก็ a กับ b ก็คือด้านประกอบมุมฉาก จำกันได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เรียนกันมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวลองหัดไปลองทำแบบฝึกหัดบ้าง จะเป็นแบบฝึกหัด 1.1 ขอไข่ อยู่ในหนังสือก็มีนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือก็ดูเลยนะ เขาบอกว่าแบบฝึกหัดข้อที่1เนี่ย จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว 7 เซนติเมตร และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 25 เซนติเมตร ทีนี้จากโจทย์นะคะ เราจะสามารถทำให้ได้รูปแบบนี้ เห็นไหม ดูนะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหม เขาบอกว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสอง แต่ในข้อนี้เขากำหนดด้านประกอบมุมฉากมาแค่ด้านเดียว ก็คือให้เป็น a ก็ได้นะคะ คือด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเขาให้ c มา แล้วจำได้ไหม เราจะหาค่า b ยังไง จำที่ครูเคยสอนได้ไหมที่บอกว่ามันเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ถ้าเขาอยากรู้ค่า a ล่ะ เราก็นำ c กำลังสองลบ b กำลังสอง แล้วถ้าเขาอยากรู้ค่า b ล่ะ ก็เหมือนกันเลย c กำลังสองลบ a กำลังสอง งั้นแสดงว่าในข้อนี้เราจะต้องหา b ใช่ไหม เราก็จะต้องทำให้ประโยคมันต้องอยู่ในลักษณะของแบบนี้ ใช่ไหมคะ จะได้ b ยกกำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ a กำลังสองทีนี้เขาให้ค่า b เห็นไหม b คือด้านประกอบมุมฉาก เขาให้มาเป็น x ก็เป็น x ยกกำลังสอง แล้วก็ค่า c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากเขาให้มา 25 กำลังสอง ลบด้วย a คือด้านประกอบมุมฉาก เห็นไหมคะ ด้านประกอบมุมฉาก ก็คือ 7 ทีนี้ง่ายๆเลย 25 ยกกำลังสองก็คือ 25 คูณ 25 ใช่ไหม แล้วก็ 7 ยกกำลังสองก็คือ 7 คูณ 7 25 ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่ 625 จำได้ไหมคะ 7 7 49เราลบกันล่ะ 625 ลบด้วย 49 5 ลบ 9 ไม่ได้ยืมมา 1 เป็น 15 15 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 6 ใช่ไหม 2 ก็เหลือ 1 2 ลบ 4 ไม่ได้ก็ยืมตัวทดมา อันนี้ก็จะเหลือ 5 11 ลบ 4 ก็เหลือ 7 5 ไม่มีตัวลบก็เหลือ 5 ดังนั้น x ยกกำลังสองเท่ากับ 576 ทีนี้เรารู้ค่า x ยกกำลังสองแล้ว แต่เขาต้องการหาแค่ค่าของ x เดียว แล้วมาดูจำนวนอะไรที่คูณกันแล้วลงท้ายด้วย 6 บ้าง ก็คือ 4 ใช่ไหม 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 มันยังไม่ถึงเลย งั้นถ้าลองเป็น 14 ล่ะ 14 คูณ 14 ได้เท่าไหร่ จำได้ไหม 14 คูณ 14 คูณ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 1 เป็น 4 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 4 1 คูณ 4 เป็น 4 1 คูณ 1 เป็น 1 ผลลัพธ์รวมกันก็คือ 6 9 เป็น 196 มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี แล้วถ้าลองเป็น 24 ล่ะ ลองกดเครื่องคิดเลขสิ ติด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  อ้าว ได้ 576 พอดีเลย งั้นแสดงว่า x ยกกำลังสองเนี่ยก็คือ 24 คูณกัน 2 ครั้ง ใช่ไหม หรือ 24 คูณกับ 24 ดังนั้น x เดียวก็คือ 24แต่ทีนี้เขาให้เราหาอะไร เขาให้เราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเขาบอกว่าอะไร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง จำสูตรนี้ได้ไหมคะ อาจจะจำกันไม่ได้ เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือตรงนี้ใช่ไหม เขาให้มาเท่าไหร่ ที่เราหาได้ตรงนี้คือฐาน ก็คือคูณด้วย 24 สูงล่ะ สูงคือตรงนี้เห็นไหมคะ สูงฐาน งั้นแสดงว่าสูงก็คือ 7 อ่ะ ทีนี้ลองคิดดูซิ 2 สามารถตัดทอนกับตัวไหนได้บ้าง เห็นไหม 2 หาร 24 ลงตัวไหม อ่ะ 2 หาร 24 ลงตัวก็คือได้ 12 ใช่ไหมคะ งั้นทีนี้เราก็คิดง่ายเลยเอา 12 คูณกับ 7 เป็นเท่าไหร่ 12 คูณ 7 ติดติดติด 12 7 84 อ่ะ นั่นก็แสดงว่า เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่ากับเท่าไหร่ 84 เซนติเมตร มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะ เพราะว่าโจทย์เขาให้ว่าเป็นเซนติเมตร เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้แคปนะ จะได้จดง่ายๆทีเดียว อันไหนที่ทำเป็นกรอบไว้ก็คือวิธีคิดนะคะ นี่คือโจทย์ข้อที่ 1 และนี่คือวิธีทำ ทีนี้ไปดูโจทย์ข้อที่ 2 กัน โจทย์ข้อที่ 2 เขาบอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม PQR นักเรียนอย่าลืมวาดรูปไปด้วยนะคะ จะได้ง่ายต่อการความเข้าใจเนาะ สามเหลี่ยม PQR เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มี RS เส้นตรง RS ตั้งฉากกับเส้นตรง PQ เห็นไหม มันตั้งฉากกัน ที่จุด S คือตรงนี้ ถ้า RP เท่ากับ 15 หน่วย เห็นไหมคะ RP เท่ากับ 15 หน่วย และ QR เท่ากับ 8 หน่วย เขาให้หา 1. พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PQR 2. ความยาวของเส้นตรง PQ เห็นไหม แล้วก็ 3. ความยาวของเส้นตรง RS โอ้โห ข้อนี้หากันยาวเลย อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ทีนี้มาดูวิธีทำ ข้อ 1 เขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PQR ใช่ไหม พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คืออะไร พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง จำได้ไหม อ่ะ1ส่วน2พื้นที่สามเหลี่ยมของรูปเขาให้หาอะไรนะ PQR อ่ะ เขียนไปด้วย ฐานล่ะ ฐานคืออะไร พื้นที่ของฐานเห็นไหม อันนี้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สูงฐานแสดงว่าฐานเท่ากับ 15 สูงล่ะ สูงคือ 8 ใช่ไหม อ่ะ แล้วทีนี้มาดู 2 ตัดทอนกับอะไรได้บ้าง 2 ตัดทอนกับ 8 ได้ใช่ไหม 2 คูณอะไรกับ 8 ลงตัวก็คือ 4 แล้วเราก็นำ 4 มาคูณกับ 15 4 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ ได้ 60 ลองท่องแม่สูตรคูณดูนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PQR เท่ากับ 60 ตารางหน่วย เขาให้กำหนดมาใช่ไหม บอกว่ามันเป็นหน่วย ดังนั้นหน่วยของข้อนี้ก็คือตารางหน่วย ทีนี้เสร็จข้อ 1 แล้ว มาดูข้อที่ 2 กัน เขาให้หาความยาวของ PQ ความยาวของ PQ อันนี้ ก็เริ่มก่อนเลยจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสของเราคืออะไร c ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคะ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองใช่ไหม ข้อนี้เขาให้หา PQ ความยาวของ PQ ความยาวของ PQ คือตรงนี้ งั้นแสดงว่าเรารู้ เห็นดูทางรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย เรารู้อะไรบ้าง รู้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เขาให้เราหาใช่ไหม งั้นแสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็น ลองเอาใหม่ ลองพิจารณาก่อนว่าเส้นตรงไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่าเส้นตรง PQ ก็จะยกกำลังสอง เห็นไหม PQ แล้วให้ A ล่ะ A เป็นด้านประกอบมุมฉาก เราจะเอาเส้นตรงเส้นไหนดี เส้นตรง RP ดีไหม เป็นด้านประกอบมุมฉาก บวกกับเส้นตรงสุดท้ายก็คือเส้นตรง RQ ใช่ไหมคะ เป็นด้านประกอบมุมฉากเหมือนกัน ทีนี้เรารู้แล้วว่าเส้นตรงไหนแทน ด้านตรงข้ามมุมฉากหรือด้านประกอบมุมฉาก PQ เขาอยากรู้ความยาวของเส้นตรง PQ เราเอาไว้ตรงนี้ถูกแล้ว ก็เป็น PQ ยกกำลังสองเท่ากับ แล้วทีนี้ ตัวนี้ละกัน RQ ล่ะ RQ คือเส้นตรงเส้นนี้ใช่ไหม แสดงว่าก็คือ 15 ยกกำลังสองบวกกับ RQ คือเส้นนี้ก็คือ 8 15คูณ15 ได้เท่าไหร่ 15 ยกกำลังสองคือการนำ 15 คูณกัน 2 ครั้ง แล้วบวกด้วย 8 คูณ 8 ก็คือ 8 ยกกำลังสอง 15 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ ลองคิดสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ 225 8 คูณ 8 ก็คือ 64นำ2จำนวนนี้มารวมกัน ก็คือ 289 แล้วทีนี้เขาอยากทราบแค่ความยาวของเส้นตรง PQ แต่เรารู้ PQ ยกกำลังสอง งั้นแสดงว่าเราต้องหา PQ เดียวใช่ไหมคะ มาดูว่า 289 อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 289 บ้าง ก่อนอื่นเรามาดูว่าอะไรคูณกัน แล้วลงท้ายด้วย 9 มีอะไรบ้าง มี 7 ใช่ไหม 7 คูณ 7 เท่ากับ 49มันยังไม่ถึง งั้นถ้าเป็น 17 ล่ะ 17 คูณ 17 เท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ 289 ครูลองคิดแล้ว งั้นแสดงว่า PQ ยกกำลังสองเนี่ยก็คือ 17 คูณกัน 2 ครั้ง หรือ 17 ยกกำลังสอง งั้นแสดงว่า PQ เดียวก็จะเท่ากับ 17 ใช่ไหมคะ ทีนี้ ดังนั้น ความยาว ของเส้นตรง PQ เนี่ย เท่ากับ 17 หน่วย อันนี้หน่วยมีคำว่าแค่หน่วยเฉยๆนะคะ เพราะว่าในข้อที่แล้วเขาให้หาพื้นที่ มันก็เลยมีหน่วยเป็นตารางหน่วย แต่อันนี้มีหน่วยเป็นหน่วยเฉยๆทีนี้ มาดูข้อที่ 3 กัน ข้อสุดท้ายแล้ว มีกระดาษทดครูมินนี่ อะ มาดูข้อที่ 3 เขาให้หาความยาวของ RS คือเส้นนี้ เส้นที่เป็นเส้นตั้งฉากกับ PQ นะคะ หาความยาวของ RS จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหม จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เราคำนวณกันมาตอนแรกได้เท่าไหร่ คือ 60 ใช่ไหม จำได้ไหมพื้นที่ในข้อแรก แสดงว่าพื้นที่ทั้งหมดของรูปสามเหลี่ยม PQR คือ 60 แต่เราอยากหา RS ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากพื้นที่สามเหลี่ยม PQR เท่ากับ 1 ส่วน